สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณรา สวัสดีคุณราศีเมถุนนะคะ อ่า ดิฉันวันนี้ขอเป็นตัวแทนคุณราศีเมถุนค่ะ มาเปิดไพ่ในเรื่องความรักให้กับคุณในช่วงเดือนแห่งความรักนี้กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าคุณราศีเมถุนทั้งหลายนี้จะเกิดความรักภายในตัวเองอย่างไร ความรักของคุณที่เข้ามาจากคนอื่นจะเป็นเช่นไร หรือว่าคุณ มีโอกาสมีดวงที่จะได้เจอความรักแบบไหนในช่วงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในธาตุไหนหรือเป็น เป็นคน อ่า อ่า ดูในลัคนาหรือราศีใด คุณก็เข้ามาดูได้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นราศีเมถุน ดิฉันก็ขอเปิดไพ่ทำนายเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้คุณณบัดนี้ค่ะ ในเดือนของความรักแบบนี้ ราศีเมถุน คุณพร้อมยังคะ คุณพร้อมหรือยัง คนดีๆจะเข้ามานะ ไหนดูสิ คุณพร้อมเสมอ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความพร้อมของคุณเสมอ คุณไม่เคย ไม่ อ่ะ เดี๋ยวขอดู feeling หน่อยว่า feeling มันจะเป็นแบบไหน จริงๆแล้วคุณไม่เคยคิดจะหาความรัก จาก จากคนอื่น จากคนอื่นคนไกลเนาะ คุณก็เห็นความรัก ของหลายๆคนมีความสุข มี มีความสมหวัง เออ มันก็น่ามีความรักดี อ่า คุณจะได้โคจรมาเจอกันไหมนะ เพราะว่าในคู่ของคุณนั้น นิ่งสนิทพอๆกับคุณ นิ่งสนิทนี่ เดี๋ยวให้ดูว่านิ่งสนิทเป็นแบบไหนค่ะ นี่นิ่งสนิทมาก คุณซึ่งเข้าวัดเข้าวาเป็นฤาษีนะคะ อ่า ทำตัวเงียบงัน เขาก็ มีที่พักของเขา เขาก็ไปอยู่ในจุดของเขา ประเทศของเขา มุมมองของเขา อ่ะ บ้านของเขาอย่างเงี้ย เราจะไปเจอกันได้ยังไงล่ะ ใช่ คุณจะได้เจอกัน คุณจะได้เจอกัน ดิฉันบอกก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉันไม่อยากจะทายแบบ ในเรื่องดีๆร้ายๆ และร้ายๆดีๆ ปนๆกันไปอย่างนี้เลยค่ะ มา มา อืม คุณจะเจอใครบางคนจริงๆด้วยอ่ะ อืม แล้วเขาก็จะเป็นทุกอย่างให้คุณเลยอ่ะ คือเขาจะเป็นคุณที่คนที่คุณเนี่ย เข้ากันได้ อ่ะ ดิฉันแบบ ยกไพ่ให้มันสูงๆเลย คุณจะได้เห็นในมุมมองที่ตรงกับดิฉัน คุณจะได้เห็นในมุมมองนี้เลยค่ะ นะ มุมมองนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวดิฉันหาวิธี ที่คิดวิธีแขวน ให้มันแบบเห็นไพ่ชัดๆ เออ ดิฉันทายอย่างนี้ก็ได้อะ ดิฉันจะจับไว้อย่างนี้แหละ เพื่อ เพื่อความมีอรรถรสของคุณ อืม คุณดูนี่นะคะ คุณ ผู้พร้อม ผู้พร้อมจะมีรัก ดิฉันไม่ได้บอกคุณไม่พร้อมนะ แต่คุณก็ไม่ได้หา กุมภาพันธ์นี้คุณพร้อม แต่คุณก็ไม่ได้หา ถ้าคุณมีคู่ คู่คุณจะนำความสุขเงิน และทุกสิ่งมาให้คุณโดยเฉพาะเงิน แต่ถ้าคุณไม่มี คนนั้นเขาก็ เขาก็ยังอยู่ในมุมของเขาอยู่ เขาก็ยังไม่เข้ามาจีบคุณ หรือว่าเขาก็ยัง เขาก็ยังเป็นคนดีที่อยู่ติดบ้านติดช่อง แล้วก็ไม่ได้ไปไหน หรืออยู่ใน ใน ใน ในเพจ ในเฟซ ใน ใน เอ่อ โปรไฟล์ส่วนตัวของเขา ยังไม่ย่ำกลายเข้ามา ยังไม่ย่างกลายเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ถ้าคุณยังแบบ ยังนิ่งอยู่ เขาก็นิ่ง ดิฉันก็บอกเลยถ้าคุณนิ่ง เขานิ่งแน่ คือคุณสองคนเนี่ย ฟีลลิ่งความรู้สึกเนี่ย มันเท่าเทียมกัน คุณเมถุนคุณเท่าเทียมกับเขา แล้วเขาก็เท่าเทียมกับคุณ ไม่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะ แต่ แต่เขาเนี่ย ถ้าเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็น เขาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่คุณจะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลยดีกว่า แต่ช่วงนี้มันยังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอยู่ มัน นั่น นั่นมาแสดงว่าคุณกับเขาเนี่ย มีใครบางคนที่ยังมี ยังมีภาระอยู่ ยัง ยังสับสน แล้วก็ยัง ยังไม่พร้อมอยู่ในช่วงมวลมวลกลางกลางเดือน ต้นต้นเดือนน่ะ คือมันก็ไม่ได้ต้องเหมือนในหนังเนาะ ที่ว่าคนหนึ่งโสด หรืออีกคนหนึ่งโสด หรือว่า หรือว่าอีกคนหนึ่งเคยแต่งงานแล้วหรือไม่เคยเนี่ย มันจะไม่เหมือนในหนังเลยค่ะ ในรูปแบบคุณเนี่ย มันจะเหมือนว่า อืม มันถูกที่ถูกเวลามากกว่านะ ในเวลาที่คุณพร้อมเริ่มต้นกับใครสักคนแล้ว คือหมายความว่า คุณอาจจะผ่านเรื่องราวของการโดนอกหัก หรือหักหักอก หรือหักอกตัวเอง คิดไปเอง ตรงนั้นเนี่ย มันได้จบสิ้นลงแล้ว ถ้าคุณราศีเมถุนกำลังมองหารักใหม่ใช่ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณ คุณพร้อม คุณพร้อมที่จะมีรักใหม่ ใครที่จะเข้าไปจีบคุณราศีเมถุน บอกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเขาพร้อมแล้วนะคะ หรือว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ พร้อมแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเป็นเมถุนนะ แล้วคุณก็สลับขั้วมาดูของเขาว่าเขาพร้อมไหมเนี่ย เขาพร้อมมากนะคะ แล้วส่วนในฝั่งของตัวคุณน่ะ ดิฉันก็รู้เลยว่าถ้าคุณกล้าไปจีบเขาแสดงว่าคุณก็พร้อมมากเช่นกัน คุณก็พร้อมที่จะมีเขาด้วยเช่นกัน ช่วงนี้คุณกับเขาก็เลยจะต้อง ก็จะต้องเขาเรียก จะว่าสืบไหมก็ไม่เชิงนะ แต่มันหมายความว่า เอ่อ คุณกับเขายัง ยัง ยัง ยังไม่ได้เป็นอะไรอะ ยัง ยังอยู่ในวงจรการ แอบ บางคนนะ บางคนก็แอบดู เฟซบุ๊ก กันอยู่ หรือบางคนก็ กำลังหาเบอร์โทร เบอร์ไลน์ ไม่ก็กำลังแลกเปลี่ยน <coughs> โทษทีค่ะ กำลัง กำลังหาวิธีสื่อสารกันน่ะ ช่วงเนี้ย กำลังหาอยู่ อืม จริงๆ ถ้าคุณพร้อมขนาดเนี้ย มันไม่ยากเลยนะที่จะจีบคุณเมถุน หมายถึงคนที่จะเข้ามานะ มันไม่ยากเลยนะ เพราะคุณเมถุนพร้อมมาก พร้อม พร้อมสุดๆ บอกเลยว่าเปิดอ้าแขนพร้อมสุดๆ ยอมรับสุดๆ ที่จะมีรักใหม่และคนใหม่ๆเข้ามา แต่แค่ว่าหล่อนเนี่ย เจ้าหล่อนเนี่ยหรือเขาเนี่ย ชอบทำตัวเหมือนแบบคนดี มีธรรมะธรรมโมในใจ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ไม่ได้ไปไหน ส่วนตัวคุณเองเนี่ย คุณก็รวยรวย รวยเพียบพร้อม แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่คุณ ที่คุณจะมีใครสักคนนะ คนที่เข้ามาหาเมถุนเนี่ย แต่ในส่วนของคนที่เข้ามาหาเมถุนเนี่ย เขาก็อยู่นิ่งซะเหลือเกิน คืออย่างนี้ แล้วสองคนเนี้ยจะปะแหมแหมแหมกันได้ยังไงนะ ดวงเนี่ยมัน มันมวลรวมก็คือคุณสองคนพอๆกัน คุณสองคนก็ยังเฝ้า เฝ้ามองกันและกัน กันและกันอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สนทนาปาร์ตี้กัน ดังนั้นกุมภาพันธ์นี้มันเป็นเวลาของการ สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ สร้างความสัมพันธ์ อืม ถ้าดิฉันเจาะลึกก็คือในเชิงชู้สาวนะ เหมือนว่าเพิ่งเริ่มคุยกันอะ เอ่อ ถ้าเป็นแฟนมีแฟนแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณแบบ เสน่ห์ เสน่ห์แรงกล้า มีเสน่ห์มากๆ เขาคิดจะสร้าง เขาอะคิดจะสร้าง สร้างความสัมพันธ์กับคุณอย่างเดียว อุ๊ย ไม่ใช่ ดิฉันจะพูดยังไงดีอะ เอาเป็นว่าคนที่ไม่มีอะจะ จะ จะ จะอธิบายได้ง่ายกว่าเนาะ คนที่ไม่มีก็คือว่า เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่ง เอ่อ เขานิ่งคุณนิ่งอะ เข้าใจ แต่สองคนเนี้ยพอกัน พอกันดังนั้น เอ่อ ความพอดีมันเลยเกิดขึ้นไงคะ คือเวลาของคนสองคนเท่ากัน แล้วก็ความ เอ่อ ความคิด แล้วก็บทสนทนาเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีอย่างทีเดียว มันเลยก่อ ก่อร่างสร้างตัวค่ะ ตอนนี้กำลังสร้างความสัมพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะได้สร้างความสัมพันธ์กับใครบางคน ความสัมพันธ์นี้มันก็ทำให้คุณ ถลำลึกทีเดียว อ่า แล้วก็ถลำลึกในทั้งสองฝ่ายเลยนะ จนจะคิดว่าเอออยากจะเป็นของกันและกันทีเดียวเชียวเนี่ย ดิฉัน ฟันธงเลยนะ คุณเมถุน ซึ่ง ต่างคนต่างเฝ้ารออ่ะเออไม่รู้ว่าเฝ้ารออะไรนะ แต่ดิฉันบอกเลยว่าน่าจะเป็นการเฝ้ารอได้อยู่ใกล้ๆกันน่ะ อืม น่ารักจังเลย ดิฉันจะอิจฉาทำไมเนี่ย ดิฉันก็เมถุนได้เหมือนกันนะ เออ ถ้าอยากเมถุนก็เมถุน เออ ฉันอยากจะราศีนี้ในในเดือนนี้ ฉันก็จะราศีนี้ ในส่วนตัวคุณนั้น อ่า เอาเป็นว่าถ้าคุณ ได้พบใครบางคนแล้วเขา เขา เขาเพียบพร้อมจริงๆอ่ะ แล้วคุณก็พร้อมจะเปิดใจนะ ก็ ก็ กุมภาพันธ์นี้คุณเมถุน คุณ คุณตั้งรับ คุณ คุณจะมีแนวโน้มในการตั้งรับค่ะ ตั้งรับที่ดี คุณจะมีความ ความสุขุมอะ ความไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ คือมันเป็นความรักที่คุณอาจจะไม่ได้ถลำ ถลำตัว ถลำใจอะไรไปมาก เหมือนเมื่อก่อน ดิฉันบอกก่อน คราวนี้จะเป็นเหมือนการใช้สติอะ สติปัญญา และใช้ความจริงอะ ของ ของความรักหรือของ ของความสัมพันธ์นี้อะ คุณจะไม่ อืม คุณบอกเลยว่าคุณจะเด็ดเดี่ยวขึ้นน่ะ กับความรักนี้ แล้วคุณก็จะมี อืม มีความพร้อมด้วยนะ มีความพร้อมที่จะ ที่จะเป็นผู้นำทางความรักของ ของ ของคู่ของคุณตอนนี้ คุณจะนำทางเขาไป ไปหาความรักที่มั่นคง เพราะว่าเขาเนี่ย ได้เข้ามา ได้เข้ามาเติมเต็มอ่ะ ได้เข้ามามอบ มอบเลยแหละ มอบความรักสุด สุดเต็มเปี่ยมให้คุณสุดๆแล้วอ่ะ ซึ่งไม่ช้าไม่นานนะ กุมภาหรือเลยกุมภาไปนิดหน่อย ก็ ก็ยัง ก็ยังดีนะ เพราะว่าคุณเริ่มรู้จักกันเองนะ แล้วก็คุณก็เริ่มแลกเปลี่ยน เอ่อ เบอร์กัน แลกเปลี่ยนความคิด ความสำ ความเห็นกัน ทั้งๆที่คุณอาจจะอยู่คนละชั้น คนละแผนก ส่วนคุณก็ไม่ได้จะตั้งหน้าตั้งตามาเจอกันเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ แต่แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณสองคนอ่ะ มันก็ห้ามใจไม่ได้ โดยเฉพาะเขา ดิฉันบอกเลยว่าไพ่อ่ะมันออกมาว่า คนที่เข้ามาเนี่ยจะกระดีกระดาไม่อยู่กับที่ เอ่อ ปกติอ่ะเขาจะอยู่นิ่งนะ เขาจะอยู่นิ่งไม่ไปไหน ทำงาน สมมติถ้าทำงานก็ทำงานที่โต๊ะ ทำงานที่บ้าน ทำงานที่ห้องตัวเอง ทำงานในแบบเป็นยูทูบเบอร์ก็อยู่แต่ใน ในสถานที่ของตัวเองอ่ะ ไม่เคยออกมาไหนอ่ะ แต่ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเขาห้ามใจไม่ได้จริงๆอ่ะ ห้ามใจไม่ได้จริงๆเนี่ย เขาอาจจะขับรถปอร์เช่ไปรับคุณเลยนะ <laughs> ไม่ต้องปอร์เช่ก็ได้ ก็อาจจะแบบ ไม่รู้อะ แต่เขาจะต้องแสดงความร่ำรวยไปรับคุณอะ แสดงความร่ำรวยไปมอบ ไปมอบให้แก่คุณอะ แล้ว แล้วสุดท้ายอะไรรู้เปล่า มันก็ The World มันก็ The World เป็นของกันและกัน มีความรักเปี่ยมล้นอะ คือตรงนี้ดิฉันบอกเลยว่าฟินสุดๆ คุณราศีเมถุนเรื่องราวของคุณมันคือแบบ จากคนไม่ ไม่ ไม่แยแส จากคนไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ คือคุณเหมือนอ้ำพัชราละกัน เอางี้ พี่อ้ำ ถูก พี่อ้ำบอกว่าพี่อ้ำไม่ได้ไปไหน ก็พี่อ้ำก็จะอยู่แต่ในบ้านกองละครที่อยู่ของตัวเองเนาะ ก็คงไม่ได้เจอใครนะ แต่ถ้าคุณคืออ้ำพัชราจริง คุณก็จะได้เจอผู้ชายรวยๆคนหนึ่ง เขามายื่นความรักเลย รู้ว่าคุณโสดอ่ะ เขามายื่นเลยจริงๆ พี่อ้ำอ่ะก็เป็น เป็นผู้หญิงน่ารัก แล้ว แล้วเจ้าหล่อนก็ ก็พร้อมจะมีรักใหม่ได้เสมอ คือ don't care ฉันก็ move on ก็ต่อไป ที่ให้สัมภาษณ์ว่าอยู่คนเดียวได้ นั่นเรื่องจริงค่ะ เพราะชี ชีอยู่คนเดียวได้จริงๆ เพราะว่ามีความแบบสุขุมนุ่มลึกเป็น The Hermit ขนาดเนี้ย นี่เป็นเรื่องจริง แต่แล้วดวงชะตาพาคุณให้บรรจบพบเจอกับผู้ชาย ผู้ชายแสนดีอีกคนหนึ่ง เขากล้าละ ตอนนี้เขากล้าที่จะเข้ามามอบความรักละ มันจะเป็นช่วงจีบของเขา ช่วงจีบเนี่ย บางทีมันขึ้น The Devil เนี่ย มันไม่แปลกนะคะ เพราะว่า มนุษย์สองคนจะชายหรือหญิงหรือหญิงหญิงหรือชายหญิงชายชายอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เคมีตรงกันน่ะ เคมีตรงกันแปลว่าอะไร เท่ากับ The Devil ค่ะ เท่ากับ กามลสูตรค่ะ เท่ากับ อยู่ๆเราอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ได้ถูกไหม แต่ถ้ามีคนหนึ่งเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบอ่ะ อารมณ์ชอบมาจากไหนคุณพอเข้าใจไหม มันก็มาจากกามารมณ์เนี่ยแหละ ดิฉันก็ไม่ได้จะเลี่ยงนะ แต่ แต่ชายจะชอบหญิงเนี่ย บางทีเขาก็คิด อาจจะคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ารักดี น่าอยู่ใกล้ เออ ผู้หญิงที่ชอบผู้ชายบางคน ก็คือ เห็นจากความ ความแมน เอ่อ ความสุภาพบุรุษ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ คำว่าอยากอยู่ใกล้ แปลว่าอยากใกล้ชิด ใกล้ชิดเท่ากับจับมือ อ่ะ ยังไม่จับมือก็คุยกัน คุยกันก็จับมือ จับมือถือแขน หลังจากนั้นมันก็ ไปเรื่อยตาม กามารมณ์ของมนุษย์นะคะ แสดงว่าเขาจะเข้ามาจริงๆจังๆกับคุณ แล้วก็ หิวคุณ อุ้ย หิวไหมก็ ก็คือชอบมากๆ เขาชอบคุณมากๆ แต่ตรงเนี้ยถ้ายังห้ามใจกันได้นะ ซึ่งคุณน่ะห้ามได้อยู่ละ คุณจะมีความแบบเข้มแข็ง ฉันจะไม่เป็นมนุษย์ที่อ่อนไหวตามกระแสโลกิยะมาก เพราะว่าอันตัว ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่คิด คิดไปในทาง ทาง ทาง ทางที่ถูกที่ควรมากๆอยู่แล้ว แล้วคุณจะเป็นผู้นำว่าถ้าไม่ ไม่ทำตามที่ ที่ฉันปรารถนานั่นก็คือความรักแบบ แบบดีๆอ่ะ ไม่ใช่ความรักแบบ แบบ ไม่จริงจังอ่ะ ฉันอาจจะไม่เอาคุณ อ่ะ ดิฉันต้องบอกตรงนี้ว่า คนบางคน เอ่อ ฝืนดวงตัวเอง ในเรื่องของ ของความรู้สึก คือถ้าดวงออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไปถูกทาง คุณ คุณไปถูกทางเท่ากับ คุณไปในทางที่ดีอ่ะ ในบางคนน่ะ ถ้าดวงออกมาว่า เอ่อ คุณจะเลิกกัน หรือว่าคุณจะไม่เข้าใจกัน แต่คุณฝืนดวง เออ ฝืนดวงทำตัวเองให้ใจเย็น หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านพ้นไปได้ ดิฉันบอกเลยว่าในทุกคู่ทุกคนเนี่ยมันฝืนดวงตัวเองได้ แต่คำว่าฝืนดวงอ่ะ เท่ากับ ทำ ทำในสิ่งที่ถูกอ่ะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ เช่น เรา เช่นเราไปเป็นมือที่สามเขา แล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ดี เราก็ออกมา หรือเราก็เฟด เนี่ย นี่คือการฝืนดวงนะ แต่ถ้าทำตามดวงตัวเองนะ พอเปิดไพ่นะ มันก็จะเฉลยเลยว่าคุณจะเป็นอย่างงู้น เป็นอย่างงี้ คุณจะต้องชอกช้ำ คุณจะต้องแบบ เออ เป็นดูแล แล แลเป็นคนไม่ดี มีแต่อะไรอย่างเงี้ย คือ เนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ย เวลาอยู่ในช่วงของความรักเนี่ย บางทีก็หน้ามืดตามัว บางทีก็ทำอะไรโดยไม่รู้ตัว การหว่านเสน่ห์เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เอ่อ คนเราเนี่ยมีเสน่ห์ทุกคนนะ โดยเฉพาะคุณช่วงนี้ คุณ เดี๋ยวขอ ขอมองก่อนนะ โดยเฉพาะคุณช่วงนี้คุณเป็นตัวเองที่สุดเลย ดิฉันชอบคุณช่วงนี้นะ คุณราศีเมถุน คุณมีความเป็นตัวของตัวเองอะ ไม่ ไม่ขวักไขว่ทำให้ตัวเองดีเด่น หรือว่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครอะ แล้วคุณก็มองตัวของคุณเนี่ย อืม ให้มีความสุขที่สุดอะ ดิฉันมองออกว่าคุณอยากอยู่ในที่ของคุณ คุณอยากจะมีความ ความ ความคิด ความคิด เอ่อ ความ ความคิดการกระทำงานต่างๆ คุณน่ะอยากจะทำอะไรที่มันอิสระอะ เสรีอะ ด้วยตัวของคุณเอง และ และตอนเนี้ยถ้าคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เพราะว่าคุณจะได้เจอคู่แท้ คุณจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆ คนที่จะพร้อมจะช่วยคุณคิด ช่วยคุณ อ่า ดำเนินชีวิตในช่วงกุมภาพันธ์เนี้ย คุณจะมีปัญหาอะไร คุณปรึกษาเขา คุณจะมี อ่า คำถามที่จะไปถาม Google หรือจะไปหาข้อมูลอะไรเนี่ย คุณลอง คุณก็ถามเขา เออ มันก็น่ารักดี บางที อ่า วิธีการเรียนรู้แบบ แบบด้วยตัวเองอะ มันก็ดีนะ แต่ว่าดิฉันบอกว่าถ้าเราอะยิ่งมีคู่ที่ดี มีคู่ที่ปรึกษาได้ หรือถ้าปรึกษาไม่ได้เรื่องนี้ แต่เรื่องอื่นเราปรึกษาได้ คือคนสองคนมันจะอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะต้องคุยกันรู้เรื่อง มันจะต้องมีการประนีประนอมกัน อย่างนี้ คุณแข็งกร้าว แต่เขาประนีประนอม อ่ะ ดิฉันบอกก่อน เป็นคนแข็ง คุณ คุณก็เป็นคนแข็ง คุณไม่ยอมเขา คุณไม่ยอมคน คุณก็หัวแข็งของคุณ แต่เขาพยายาม พยายามเข้ามาในชีวิตคุณ พยายามอ่อนน้อม พยายามเข้ามาคืนดีกับคุณ ใบบางคู่ดิฉันบอกเลยว่าคนเก่ากลับมา อย่างเงี้ยนะคะ แสดงถึงการคืนดีกัน แต่คืนดีในตอนนี้ feeling feeling และความรู้สึกของคุณน่ะ เบิกบาน เบิกบานใจ เบิกบานใจแต่ แต่แอบมี มีความ มีความพร้อมและ การตั้งรับแบบใหม่ ดิฉันต้องบอกว่า The World เนี่ย มัน มัน มันสร้างสรรค์ มันสร้างสรรค์กว่าที่คุณคิด ไพ่ The World ไพ่ใบนี้มันปรากฏในไพ่ใบสุดท้ายของความรัก ที่เป็นบทสรุปว่า คุณและเขาเนี่ย หนึ่ง บางคนนะ กลับมาเป็นเพื่อนกัน และในบางคนก็ได้พบ ได้พบคู่ คู่ที่แท้ คู่ที่เป็นทุกๆอย่างให้กันและกัน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณเมถุน คุณผิดหวังอะไร คุณอยากได้คนแบบไหน คนแบบไหนจะเข้ามาคือเขา เขากำลังชั่งใจอยู่ ดิฉันบอกก่อนว่าเขาก็ชั่งใจในจุดของจุดที่เขา ยืนเหมือนกันว่า อืม เขาควรจะนิ่งไหม หรือเขาควรจะคุยกับคุณ แต่แล้วคุณสองคนก็ห้าม ห้ามไม่ได้หรอก ชะตามัน ชะตามันลิขิตมาว่า มันก็ต้องกลับมาคุยกันน่ะ แล้วก็ต้องกลับมารู้สึกดีๆต่อกันด้วยนะ แล้วก็รู้สึกอยากจะใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่รู้ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะ แต่รู้สึกว่า มัน มันเคลียร์ ได้เคลียร์ใจอ่ะ กุมภาพันธ์นี้ถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็คือได้เคลียร์ใจ ความรักนี่จะโดนเคลียร์เลย แล้วคุณสองคนก็จะ จะ จะไปต่อในเดือนถัดไปนะ คุณเมถุนคุณจะพอแค่นี้ดีไหม ดิฉันก็รู้สึกว่า เอ่อ มี มีมุมไหนบ้างที่ฉันยังไม่ได้พูด มุมนี้ มุมนี้ก็คือ นั่นแหละ กว่าที่คุณจะได้กลับมาคืน คืน คืนการพูดคุยกัน มาคืน มาคืนความรักห่วงใยที่เคย เคย เคยมีให้กันเนี่ย มันก็ต้องฝ่าด่านนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละคนก็รู้สึกจะ จะแข็งมาก จะแข็งทื่อ จะแข็งทื่อ นี่ใน ใน ในบทของคนที่ทะเลาะกันนะ หรือว่าคนที่ ไม่ ไม่ ไม่ได้คุยกันมานานแล้วอย่างเงี้ย แต่ก็ยัง ยังอยู่ในมุม มุมของ ของตัวเองอะ คือเราก็ ก็อยู่นิ่งๆ เขาก็อยู่นิ่งๆ ซึ่งทั้งสองคนนี้ มันดูจะไม่บรรจบกันสักที เอ่อ แต่แล้วมันเกิดการสร้างขึ้นมานะ มันเกิดนิมิตใหม่ที่ดี ดิฉันบอกกันว่ามัน มันเกิด สิ่งที่จะเกิดในความรักเดือนกุมภาก็คือมัน มันได้ผลิผลิออกมาอีกแล้ว มันได้ก่อร่างสร้างตัวอีกครั้ง อีกครั้งแหละ ซึ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะ ครั้งนี้มันจะอุดมไปด้วย ความแอบแฝงอะไรบางอย่าง แอบแฝงในเรื่อง ในเรื่องความอยากใกล้ชิดเนี่ย แล้วก็ในเรื่องความคิดที่ ที่ ที่อยากจะเข้ามาทำให้ ให้คนคนหนึ่งที่เคย เคยเหงาอ่ะ กลับมีมามีชีวิตชีวา อ่า ลองดูคุณ คุณ ตัวคุณเองแล้วกันว่าคุณน่ะ ยัง ยัง ยังเป็นคนที่ดิฉันบอกหรือเปล่า คือเป็นคนที่พร้อม จะรับรัก พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ในใจก็ พร้อมที่จะ เป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็นนิวอะ นิวของการต้อนรับความรักดีๆเข้ามาในชีวิตอะ ลองเปิดโอกาสในทุกๆความรักนะคะ แต่ถามว่าในทุกๆความรักของคุณน่ะ มีดีไหม มันมีดีมีเสียนะ ก็คือ เจอแล้วก็ลุ่มหลงอยู่ แต่ความลุ่มหลงคุณทั้งคู่เนี่ย มันจะเบรกได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะเบรก เบรกสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเองนะ ดิฉันต้องบอกก่อนมันมาแบบหอมหวานมาก ความรักคุณเดือน เดือนกุมภาเนี่ย คุณ คุณ คุณก็คิดจะเบรกตัวเองอยู่ ไม่น้อย แต่ แต่แล้วแต่รอดเขาจะเข้ามา เข้ามาแล้วหรือเข้ามา เข้ามาจู่โจม ซึ่งตรงนี้คุณทั้งคู่ก็ฟินแหละ ฟินแหละ คุณทั้งคู่ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์กันและกันอ่ะ อืม ไม่รู้ว่า บทนี้จะดราม่าหรือจะ จะสวยงามแค่ไหน แต่บทนี้แล้วคุณเมถุน คุณ คุณก็น่าอิจฉาไม่ใช่น้อยนะคะ เพราะคุณเป็นคนทำให้เกมความรักเนี้ยดำเนินไป คุณเป็นคนคุมเกม คุณไม่ต้อง ไม่ต้องไปอ่อนไหวกับความรักมากมายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยคุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่พร้อมจะก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว อ่ะ งั้นขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่าน ที่ มีโอกาสให้ดิฉันได้เปิดไพ่ความรักของคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณราศีเมถุน ดิฉันก็หวังว่าคุณจะได้เจอกับคนนั้นที่ร่ำรวย แล้วเราทำให้เราสบาย <laughs> ถ้าไม่ร่ำรวยแล้วทำให้เราสบายแล้วนะ คุณก็เลือกที่จะไม่เอาเขาเลยค่ะ เพราะว่าดวงความรักของคุณช่วงนี้เขาต้องร่ำรวยเท่านั้น จะมาจีบคุณเขาต้องรวย เขาต้องเอารถขับรถมารับคุณเท่านั้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ